สวัสดีครับ วันนี้ ว่ากันด้วยเรื่องการขายที่ดินสปก แต่เป็นการสมสมรู้กัน สมรู้ร่วมกันระหว่างคนซื้อคนขายอ้างมีหลักฐาน ในกรณีอย่างเงี้ยเอาผิดได้ไหม ซึ่งจริงๆการการซื้อการขายแบบสมรู้ร่วมคิดกันเนี่ยคนซื้ออยากซื้อคนขายอยากขายเนี่ยประเด็นอย่างเงี้ยถ้าถามถามว่าจริงๆเนี่ยเอาผิดได้ไหม เอาผิดได้แต่ค่อนข้างยาก การซื้อขายเนี่ยไม่จำเป็นต้องอ้างอิงสัญญาอย่างเดียว กฎหมายสปกเนี่ย เขาให้ระบุว่า ไม่ใช่เขาให้ว่าการซื้อขายเนี่ยเป็นการทำผิดระเบียบแต่เหตุผลอีกข้อหนึ่งก็คือการโอนที่ดินให้คนอื่นทำประโยชน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการผิดแหละ ในเมื่อว่าถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีสัญญาซื้อขายกัน แต่คุณ มีหลักฐานในการแสดงว่าอีกคนหนึ่งอ่ะบุคคลอีกคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปทำประโยชน์ที่ดินคุณเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเป็นการปลูกพืชโดยทั่วไปเนี่ยโอเคอาจจะเป็นการยอมรับแทนกันได้เอ้ยเนี่ย ผมปลูกมันนี่ผมปลูกข้าวนี่ของฉัน อ่ายางพาราฉันปลูกอ่าอย่างนี้เข้าใจแต่เมื่อไหร่ถ้ามีการหลักฐานแสดงออกมา เป็น เป็นหลักฐานที่เราทำเองเช่นปลูกบ้าน ทำเลขบ้านแล้ว อ่าไปยื่นเสียภาษีพทศในนามชื่อของคนซื้อ อ่าในการอ้างเลขบ้านอ้างเป็นบ้านของเขา หรือการทำประโยชน์ในที่ดิน จ้างคนมาหรือว่า คือคนในพื้นที่รับรู้หรือลักษณะอย่างเงี้ย ซึ่งกรณีอย่างเงี้ยถ้าไม่มีการพิพาทขัดแย้งเนี่ย เคสแบบเนี้ย ไม่ค่อยไม่ค่อยเกิดไม่ค่อยเกิดเพราะถามว่าจริงๆแล้วสปกจะมาตรวจสอบถึงขนาดนี้ไหม ผมว่าไม่เพราะจริงๆแล้วเคสต่างๆนี้ทั่วประเทศเนี่ยมีเยอะมาก ต้องบอกว่า ไม่ได้หลักร้อยหลักสิบหลักพันนะหลักล้านหลักหลักแสนแล้วกันนะหลักแสนนะ เมื่อเมื่อมีการซื้อขายที่ดินกันลักษณะเนี้ย ถ้า มีหลักฐานที่สืบได้ว่า มีการโอนสิทธิ์กันในการทำประโยชน์กันจริง ผิดนะครับผิดนะครับ เรายังไม่ได้ลงลึกเอาไว้จะพูดเรื่องการลงลึกเรื่องการเสียภาษีพทศให้ฟังว่า ทำไมถึงเป็นหลักฐาน ทำไมการซื้อขายถึงเหตุถึงรู้ว่าไอ้นี่ซื้อขายนี่ ไอ้นี่ที่ดินเปลี่ยนมือ มันมีเรื่องที่ลึกกว่านั้นที่ทางสปกทำ เอ็ม โอ ยู กับทางกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเรื่องการจัดทำเสียภาษีที่ดินพทศซึ่งข้อมูลจากสปกจะส่งส่งมาที่ อบททั่วประเทศเพื่ออบททั่วประเทศเนี่ยดำเนินการจัดเก็บภาษีแล้วแล้วอบทเองเนี่ย องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลหรือว่าสำนักงานพัทยาหรือเขตที่ดินเขตที่ดินทั่วไปเนี่ย จะต้องต้องส่งหลักฐานการเสียภาษีเนี่ยคืนให้กับสปก อันเนี้ยจะเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง ที่มันเหมือนใบเสร็จในการทำผิดในเรื่องการซื้อขายที่ดินได้ แต่ ที่ที่เอามาพูดวันนี้ไม่ใช่อะไรแค่อยากจะเตือนว่า สัญญาซื้อขายก็ส่วนหนึ่งถึงไม่มีสัญญาซื้อขายหลักฐานอื่นๆที่การโอนที่ดินโอนสิทธิที่ดินให้แก่คนอื่นทำประโยชน์ ก็เป็นเหตุแห่งการสิ้นสิทธิ์ได้ ฝากไว้ครับฝากให้ให้ให้รอบคอบให้ระวังกันเพื่อในกรณีว่าถ้าเมื่อไหร่มีพิพาทฟ้องร้อง จะเป็นอ้างเรื่องประเด็นการซื้อการการซื้อขายโดยไม่มีสัญญาอย่างเดียวไม่ได้ สวัสดีครับ